สาปคฤหาสน์บทที่หนึ่ง คฤหาสน์หลังนั้น สร้างขึ้นเป็นแบบโบราณสูงห้าชั้น ตั้งทะมึนอยู่บนทางโดดเดี่ยว รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่นานาชนิดขึ้นเบียดเสียดกัน ตัวตึกใช้ซีเมนต์ผสมปูนขาวบวกสลับกับอิฐแดงสีหม่นๆ ฉะนั้นในยามดึก ความทะมึนมหึมาของคฤหาสน์จึงตัดกับความมืด แล้วพุ่งขึ้นสูงทะมึนในท้องฟ้า อาณาบริเวณเกือบสองไร่ในคฤหาสน์เงียบครึ้ม สงบ ลมลื่น ลมแรงพัดมาไม่ขาดสายราวกับภาพวิจิตร ราวกับฝีมือจากปลายพู่กันของจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ ที่กำลังวาดภาพคฤหาสน์ในฝัน ณ คฤหาสน์แห่งนี้ มีปัจจุบันกาลที่พัวพันกับอดีตกาลในสมัยเจ้าขุนเมือง และพระนางพี่ พระนางน้อง ล่วงผ่านปีเศษมาแล้ว อันเป็นจุดเริ่มต้นของ สาปคฤหาสน์ สตรีร่างเล็กในชุดลำลองอยู่กับบ้าน ผมเปียขมวดเป็นมวยรวบอยู่ด้านหลัง ก้าวเท้าเข้าไปในห้องสมุด ซึ่งประมุขคฤหาสน์เวียงราชกำลังค้นคว้าหนังสืออยู่ พี่นาวินคะ นาวินณเวียงราชเก็บหนังสือเข้าชั้น หันกลับมามองหน้าเรียบๆของน้องสาว มีอะไรหรือนา นารินกลืนน้ำลาย มองไปหน้าพี่ชายอย่างหวาดหวาด เธอรู้เหมือนกับที่ทุกคนในคฤหาสน์รู้ ยามที่นาวินอยู่ในห้องสมุด นั่นหมายถึงไม่ต้องการให้ใครรบกวน นอกจากธุระสำคัญจริงๆ ความจริงนาวินไม่ใช่คนดุ เขารักน้องๆทุกคน แต่ทุกคนก็เกรงกลัวพี่ชายใหญ่ นารินสรุปว่า นาวินเป็นคนหน้าคมสัน หน้ามอง ใบหน้าแข็งกร้าว ดวงตาอ่อนโยน อายุเพิ่งจะสามสิบ แต่ยามหมกมุ่นอยู่ในห้องสมุด เขาดูแก่เกินวัยไปมาก หญิงสาวรู้สึกเห็นใจพี่ชาย สิ้นพ่อ นาวินต้องทนรับภาระประมุขคฤหาสน์ เพราะเป็นทายาทคนโตของเวียงราช ถึงจะมีย่ากับย่าทวด ทั้งสองท่านก็เปรียบเสมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ มีธุระอะไรหรือนา พี่ชายถามย้ำ เออ คุณอาลีอะค่ะ เธอขอลาออก คุณอาลีก็คือพี่เลี้ยงของนาลินี น้องสาวคนเล็กวัยสิบห้าผู้พิการมาแต่กำเนิด อาลีเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้เพียงเดือนเศษเท่านั้น เธอออกไปก่อน เดี๋ยวพี่จะไปพูดกับคุณอาลีเอง ไม่ได้หรอกค่ะ คุณอาลีเธอจะไปวันนี้ และเดี๋ยวนี้ ประมุขหนุ่มแห่งเวียงราชหยุดคิด แล้วออกคำสั่ง ไปเชิญคุณอาลีเข้ามาหาพี่ อาลินก้าวออกจากประตูเพียงสองสามก้าว ก็พยักหน้าให้กับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งยืนรออยู่แล้ว เชิญค่ะคุณอาลี อาลีก้าวตามน้องสาวเจ้าของบ้านไปในห้องสมุด เธอยืนด้วยท่าทางสงบราวกับเกรงกลัว เชิญนั่งตามสบาย เสียงเจ้าของบ้านกล่าวขรึมขรึม หญิงสาวจึงทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวใกล้ที่สุด เห็นนารินบอกว่าคุณลาออกหรือ นาวินเอ่ยถามพร้อมกับหยิบบุหรี่บนโต๊ะหนังสือขึ้นจุดสูบ ค่ะ ที่นี่ไม่สบายหรือ สบายค่ะ สบายมาก อาลีตอบเร็วปรือ มีอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจหรือ ไม่มีค่ะ เพียงแต่ อะไร ดิฉันกลัว เจ้าของบ้านหนุ่มกับน้องสาวมองหน้ากันโดยอัตโนมัติ เข้าใจเรื่องได้ในทันที คุณกลัวอะไร เออ หลายอย่างค่ะ พูดไป เออ กลางคืนค่ะ พวกคุณไม่เคยได้ยินเสียงเลยหรือคะ เสียงประหลาด บางครั้งเหมือนเสียงดนตรี บางครั้งก็เป็นเสียงสวดมนต์ โอ๊ย บางครั้งมันเขย่าประสาท น่ากลัวเหลือเกิน บางคืนมีคนเคาะประตูหน้าห้อง ดิฉันลุกไปดูก็ไม่เห็นอะไร ดิฉันทนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อาลีเล่าไปด้วยสีหน้าตระหนกตกใจ ไม่มีอะไรหรอก คุณคิดมากไปเอง หรือไม่ก็เกิดอุปทาน เพราะที่นี่เงียบวังเวงเกินไป ไม่ใช่อุปทานแน่ๆค่ะ ดิฉันได้ยินกับหู ดิฉันทนไม่ได้จริงๆ ผมขอยืนยันว่าคุณจะปลอดภัยทุกอย่าง เพราะคุณเป็นคนนอก อาลีไม่ได้สังเกตถึงความหมายความในของประโยคที่นาวินกล่าว เพราะใจมัวพะวงแต่จะลาออกให้ได้ คุณหาคนอื่นมาแทนดิฉันเถอะค่ะ เงินเดือนคุณ ผมจะเพิ่มให้ทันทีอีกหนึ่งเท่าตัว ผมไม่อยากเปลี่ยนคนอื่น เพราะคุณเข้ากับนาลินีได้ดี คำนวณแล้วได้เงินจำนวนไม่น้อยเลย อาลีก็อยากจะได้ แต่ดูเหมือนความกลัวจะมีอิทธิพลมากกว่าแรงอยาก ดิฉันไม่อาจทนกับเสียงประหลาดที่น่าหวาดกลัวที่สุดได้ ถ้าอยู่ต่อไป ดิฉันอาจจะเป็นบ้าตาย ประมุขหนุ่มแห่งเวียงลาถอนหายใจยาว หันไปกล่าวกับน้องสาว นาลิน ช่วยจัดการคิดเงินเดือนให้คุณอาลีด้วย ค่ะ นารินพยักหน้ายิ้มกับอาลีเป็นทำนองว่า ออกจากห้องสมุดได้แล้ว อ๋อ เดี๋ยวให้ตามั่นขับรถไปส่งคุณอาลีถึงตลาดในเมืองด้วย ค่ะ รับร่างหญิงสาวทั้งสอง นาวินเตรียมหันหน้าเข้าหาหนังสือตามเดิม แต่ร่างหนึ่งที่คุ้นตาก้าวเข้ามาเสียก่อน ผู้ที่ก้าวเข้ามาคือ นาครณเวียงราช น้องชายคนถัดไปของนาวิน ตระกูลเวียงราช มีทายาทสี่คน สองคนแรกเป็นชาย นาวินและนาคร น้องสาวอีกสองคน คือนาลินและนาลินี นับว่าเป็นคนที่หกในรอบสามเดือน นับตั้งแต่นาลินีมีพี่เลี้ยงเป็นต้นมา นาครพูดยิ้มยิ้ม พี่ชายมองปาดเดียวก็รู้ว่าเขาพูดอย่างสะใจ ใครอยากจะทนอยู่บ้านระบาบอหลังนี้ ใหญ่โตโออาดีหรอก แต่มันเป็นนรกชัดๆ นาครพูดต่อ พี่ชายยังคงฟังเงียบๆ จ้างผมเป็นหมื่นผมก็ไม่อยากอยู่ พี่ชายยังคงนิ่งเงียบ ตระกูลเรามันมีอาถรรพ์ เชอะ ทำไมเราถึงไม่เป็นเหมือนครอบครัวคนอื่นบ้าง นาครเสียงเศร้า เอ้า พี่นาวิน ทำไมเงียบเชียวล่ะ พี่ไม่รู้จะพูดอะไรกับแกอีก เพราะเราพูดกันมาหลายครั้งหลายหนแล้ว พี่นาวิน ผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ แต่แกต้องอยู่ นาวินพูดเสียงแข็ง ผมรู้ ผมต้องอยู่ อยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ไปจนตาย น้องชายกล่าวเสียงอ่อนอย่างคนปลงตก นารินก้าวเข้ามาในห้องสมุดอีกครั้งหนึ่ง เธอชะงักเมื่อเห็นพี่ชายทั้งสองกำลังสนทนากัน เออ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร นาเข้ามาก็ดีแล้ว พี่มีเรื่องจะพูดด้วย คะ นาช่วยจัดการหาพี่เลี้ยงให้นาลินีด้วย พี่ชายคนโตกล่าว คนที่เจ็ดแล้วนะคะพี่นาวิน นาครกล่าว พี่อยากให้นาลินีมีเพื่อน พี่ชายคนรองหันมาพูดสัพยอกับน้องสาว หาไอ้ที่คนประสาทแข็งๆหน่อยนะนา นาลินยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่แห้งแล้งเหมือนกัน ปกตินาครเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงขี้เล่น พูดให้คนอื่นๆหัวเราะได้ แต่ในยามกล่าวถึงเรื่องภายในคฤหาสน์ เขาจะกลับเป็นอีกคนหนึ่งที่ประชดประชันชีวิตอย่างแสบร้อน ผิดกับนาวิน ทายาทคนโตแห่งเวียงราช ซึ่งเงียบขรึมตลอดศก จึงไม่มีใครอ่านเขาออกว่าเขาอยู่ในอารมณ์ใด นาคิดว่าพอจะหาคนมาแทนคุณอาลีได้ไหม ประมุขหนุ่มของเวียงราชถาม ได้ค่ะ นาขอเสนอว่าเราจ้างคนประเภทมาเช้าเย็นกลับดีไหมคะ จะได้ไม่มีปัญหา เอออย่างที่แล้วแล้วมา พี่ชายส่ายศีรษะ พี่ต้องการให้ค้างที่นี่ เธอก็รู้ ทางเข้าคฤหาสน์เวียงราชไกลและวังเวงเพียงไร เป็นการยุ่งยากถ้ามาเช้าเย็นกลับ และเราต้องคิดถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย ก็จ้างอย่างที่จ้างครูอภิญญา นาลินแย้ง ครูอภิญญาที่เอ่ยถึง ก็คือครูสาวที่สอนหนังสืออยู่ในเมือง คนของคฤหาสน์จะนำรถไปรับถึงโรงเรียน มาสอนหนังสือนาลินีทุกวันเสาร์เพียงวันเดียวในรอบสัปดาห์ ครูกับพี่เลี้ยงไม่เหมือนกัน จัดการตามที่พี่บอกด้วย เพียงเท่านี้ นาวินก็หันกลับไปสนใจหนังสือต่อไป เป็นการตัดบทที่น้องชายและน้องสาวรู้ดี ทั้งสองจึงเลี่ยงออกมา เธอจะไปหาใครที่ไหนมาเป็นพี่เลี้ยงยายนี นาครถามขณะที่เดินออกมาตามระเบียง ยังไม่ทราบเลยค่ะ วิธีประกาศตามหน้าหนังสือพิมพ์เห็นจะไม่เอาแล้ว เพราะไม่อยู่ไม่ยืดสักคน น้องสาวบ่น อย่างรายคุณอาลีนับว่านานที่สุด ตั้งเดือนกว่าแน่ นาครกระเซ้า น้องสาวอมยิ้ม พี่ชายคนรองติดจะมีอารมณ์ขัน ถ้าไม่อยู่ต่อหน้าพี่ชายคนโต ลองหาคนที่อยู่นานสักสองเดือนสิ หาได้พี่จะให้รางวัล โธ่พี่นาคร ประชดนาซะเรื่อย จริงๆนะ ที่นี่อย่างเก่งก็สองเดือน เห็นแทบทุกราย อย่าพูดเล่นสิคะพี่นาคร นาชักจะกุ้มแล้ว ไม่พูดเล่นก็แก่เร็ว อย่าซีเรียสนักเลย ว่าแต่เขา พี่นาครเคยสังเกตตัวเองหรือเปล่า ยามอยู่ต่อหน้าพี่ใหญ่ก็ซีเรียสพอกัน ลับหลังก็กลายเป็นอีกคน อย่างกับมีสองภาคนะ เธอก็รู้ว่าพี่นาวินพูดเล่นไม่ได้ พี่รองกล่าวขรึมๆ นาลินยืนพิงระเบียง เหม่อมองไปที่สนามหญ้า เออ นาลินีอยู่ไหน พี่ไม่เห็นเลย นาครถามขณะที่มองไปที่ชิงช้า ปราศจากร่างน้องสาวพิการที่จะชิงช้าเป็นสถานที่พักผ่อนแทบทุกวัน เห็นป้าอ่อนพาไปนอนเมื่อตะกี้นี้ค่ะ หญิงสาวตอบเรียบๆ หากสมองครุ่นคิดหาพี่เลี้ยงมาแทนอาลี นาครนึกถึงน้องสาวคนเล็ก นึกถึงใบหน้าซีดเซียวแล้วก็อดสงสารไม่ได้ กรรมอะไรนะ ที่ทำให้ตระกูลณเวียงราชต้องเป็นเช่นนี้ ชายหนุ่มมองหน้าน้องสาว บอกมาอย่างเป็นงานเป็นการขึ้น เรื่องจ้างคนมันเรื่องเล็ก ไม่ต้องคิดมาก เรามีเงินจ้างเสียอย่าง สิบคนยี่สิบคนก็จ้างไปเถอะ แต่นากำลังคิดถึงคนที่จะอยู่กับเราได้นานๆ ดวงตาหญิงสาวชักแจ่มใส เหมือนคิดอะไรได้ ใครเขาจะอยู่ได้นานๆจ๊ะ นานึกออกแล้ว นามีเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยคนหนึ่ง เป็นนักกีฬาเอก น่ารัก ไม่เกรงกลัวใคร นาจะเขียนจดหมายชวนเขามาเป็นพี่เลี้ยงน้องเล็ก ชื่ออะไรหรือ เพื่อนเราคนนี้ นินวดีค่ะ นินวดีพนกุล จบบทที่หนึ่ง